สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ ฟ้ามืดมาตั้งแต่เช้าค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากค่ะพี่ๆวันนี้ พ่อควานเสือนะคะ กริ๊งกริ๊งมาตอนเช้าเลย เพราะว่า สังเกตเห็นดูอาการคุณปู่ทองใบนะคะ ขมับ เหมือนมีน้ำมันไหลออกมาค่ะ เพราะว่าเหมือน กับคุณปู่จะตกมันมาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ ที่ คุณพี่แนะนำเข้ามานะคะว่า อยากให้ ผลัดโซ่คุณปู่ให้กางออกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ ให้คุณปู่ได้เดินสะดวกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ อันนี้น้องนิกก็มาแจ้งเลยว่า ช่วงนี้อารมณ์คุณปู่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ แล้วแต่วันเนาะแล้วก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ FC นักท่องเที่ยวนะคะแวะมาหาคุณปู่อยู่ตลอดเลยนะคะพี่ๆซึ่งก็จะมีตั้งแต่ เด็กน้อยเนาะมากับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตลอดจนไปถึง รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ แล้วก็จะป้อนกล้วยกันบริเวณนี้นะคะ ที่กั้นสีเขียวตรงนี้ แล้วก็จะยื่นงวงไปถึงเอ้ยยื่นมือไปถึงตรงนี้ แล้วก็จะจับถึงกันถ้าคุณปู่มาใกล้ มากกว่านี้ในรัศมีที่มันใกล้กว่านี้นะคะ แล้วก็ โซ่ที่มันหลวมกว่านี้นะคะ ก็จะเป็นอันตรายมากๆ มาก ๆเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า อะไรจะยังไงเวลาไหนจะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมามันก็ไม่มีผลดีต่อใครทั้งนั้นนะคะนี่ก็ต้องให้พี่ๆเข้าใจในตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า ดูขมับสิคะ <laughs> บวมแรงมากเลยนะคะ เหมือน ฮะ น้ำมันออกแล้วเหรอ อ๋อ น้ำมันออกนิดๆแล้ว อ๋อ นี่ก็น้ำมัน อ๋ออ๋ออ๋อพ่อควานบอกว่าน้ำมันออกแล้วหน่อยนึงค่ะ ซึ่งอารมณ์ช่วงนี้อารมณ์ของคุณปู่ก็ เนาะพี่ๆ <laughs> ไม่ดีเลยนะคะ ไม่ค่อยดีเลยนะคะ ด้วยความที่ เขาจะตกมันด้วยนะคะ คือมันต้อง save จริง ๆ นะคะ ขอพี่ๆเข้าใจด้วยเนาะซึ่ง น้องเนยก็เชื่อเลยว่าพี่ๆก็เคยเห็นมาแล้วแหละ เวลาที่คุณปู่เขา เร็วนะคะ <laughs> ที่เขากลับมาหาเราเร็วๆนะคะ คือมันก็ต้อง save จริง ๆ นะคะ ต้อง save จริง ๆ เพราะว่า ก็อันตรายนะคะ อันตรายเนาะพี่ๆค่ะ เราก็ไม่อยากจะให้เกิดอะไรที่เป็นทางลบต่อใครนะคะ ทางนี้ทางนั้นก็ถ้าเข้าไปกวาดอย่างเงี้ย ค่ะน้องนิกก็เข้าไปใกล้ไม่ได้นะคะ เนี่ย หนูก็ยืนในรัศมีที่หนูยืนได้นะคะ พี่ๆ เดี๋ยวจะลองทดลองป้อนกล้วยให้พี่ๆดูนะคะ ว่าทำไมเราถึงผูกคุณปู่ไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วทำไม จึงต้อง ผูกไกลกว่านี้ไม่ได้นะคะ อันนี้เก็บตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เช้ามากๆเลยนะคะ อันนี้คือกองอึที่คุณปู่เขาอึตอนกลางคืนมานะคะ พี่ๆก็จะเยอะหน่อยเนาะ อุ้ยไหลจริงๆตาอ้วน เออ เดี๋ยวน้องนิกซูมให้ดูค่ะ พี่ๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อุ้ยฟ้าภาพไม่โฟกัสนี่ค่ะ พี่ๆข้างหลังหางตานะคะ น้ำมันไหลออกมาแล้วค่ะ โอ้ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆอันนี้น้องนิกก็มาแจ้งให้ทราบว่าเป็นอย่างไรทำไมจึง ผูกคุณปู่ยาวกว่านี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยคุณปู่เขาจะยืนรับกล้วยบริเวณนี้ใช่ไหมคะ พี่ๆนักท่องเที่ยวยืนบริเวณนี้นะคะ ยื่นมือไปหากันเนี่ย เอื้อมถึงกันนะคะ พี่ๆแต่ถ้าให้ยาวกว่านี้เนี่ย เนาะ <laughs> ก็จะอันตรายเลยนะคะ พี่ๆหา เนื่องด้วยช่วงนี้คุณปู่ก็ อารมณ์เขาเนาะเราก็ต้อง คือมันต้อง safe จริง ๆ นะคะ พี่ๆ safe จริง ๆ เนาะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้พี่ๆเข้าใจ ทั้งควาญทั้งช้างด้วยเนาะพี่ๆค่ะ เราก็ไม่อยากให้เกิดอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า มันไม่คุ้มกันเลยเนาะพี่ๆค่ะไม่คุ้มกันเลยนะคะ วันนี้อารมณ์เขาก็ เขาตึงไหมคะตาอ้วน วันนี้ทำไมดู เครียดๆกันจัง เอาไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เนาะ จะยังไงเนาะ อันนี้ก็ต้องระวังมากตอนนี้ คือวันเช้านี้ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ แต่ไม่รู้ว่า หลังจากวันนี้ต่อไปนะคะ ถ้าเขาน้ำมันไหลออกมาเยอะๆเนี่ย จะตึงกว่านี้หรือว่าจะสบายๆไปยังไงก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ พี่ๆ นี่ก็มาอัปเดตให้พี่ๆดูค่ะ ว่าตอนนี้คุณปู่อาจจะ ไม่ได้ออกเดินไปสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันไหลออกมาตรงขมับแล้วค่ะ แต่ว่าก็ณวันนี้นะคะณวันนี้วันแรกที่น้ำมันไหลออกมาเนี่ย ยังไม่มีขึงตึงแบบว่าโยนอะไรใส่ควานนะคะณตอนนี้คือยังไม่มีแต่ในอนาคตจะมีหรือไม่มีอย่างไร อันนี้ยังไม่ทราบนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ถือว่ายังคุยกันรู้เรื่องอยู่ค่ะณตอนนี้นะคะ แต่ถ้าวันต่อๆไปเดือนต่อๆไป ถ้าตกมันหนักขึ้นเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ พี่ๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังมากๆนะคะ เพราะว่า ก็มีพี่ๆนักท่องเที่ยวมาหาคุณปู่อยู่ตลอดเนาะพี่ๆค่ะนะคะ มาหาอยู่ตลอดเลยมาป้อนกล้วยมาให้กำลังใจคุณปู่ตลอดนะคะ ก็มี ทุกวัยมานะคะวัยเบบีนะคะ ก็ต้องระวังเนาะพี่ๆค่ะ นี่ก็กวาด ทำความสะอาด อึคุณปู่ค่ะ อึจะก้อนใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่าคุณปู่กินอิ่มค่ะ กินอิ่ม วันนี้ก็ได้กินของโปรดตั้งแต่เช้าเลยนะคะ กินต้นโพตั้งแต่เช้าค่ะ พ่อควานเขาก็ไปตัดหาอาหารมาให้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณปู่เขาสมบูรณ์มากจริง ๆ ค่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพเลยนะคะ ในกล้องอ้วนแบบไหนตัวจริงก็แบบนั้นเลยค่ะ พี่ๆนะคะ ก็ มันก็ไม่แปลกที่คุณปู่เขาจะตกมันนะคะ เพราะว่าเขาก็สมบูรณ์ของเขาจริง ๆ ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็ เข้าใจนะคะ เข้าใจ นะคะให้เขาเหยียบขึ้นไปเพราะว่าเราจะกวาดให้เขาเข้าซองนะคะ ไม่เข้าระวังนะระวังนะเขาถอยกลับมา นี่ก็อุ้ยเดี๋ยวเปิดกล้อง ให้พี่ๆดูภาพมุมกว้างค่ะนี่ค่ะ ก็เก็บกวาดทำความสะอาดออกมานะคะในตอนเช้า วันนี้ก็ อาจจะมี ตึงบ้างปล่อยบ้างนะคะ <laughs> ใช่ค่ะเพราะควานเสือก็บอกว่าตึงอยู่นะคะวันนี้ตึงอยู่ ก็ต้องดูกันไปเนาะพี่ๆค่ะดูกันไปนะคะ นี่น้องนี่ก็ถ่ายแต่ว่าถ่ายก็หนูก็ถ่ายไกลนะคะพี่ๆ จะไปถ่ายใกล้ๆมากแบบ มากๆก็ไม่ได้นะคะคือมันก็ต้องไกลจริงๆบางทีก็เนี่ยค่ะซูมภาพให้พี่ๆไปก็อาจจะได้ดูว่าใกล้กันหน่อยเนาะพี่ๆค่ะ หนูก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้เพราะว่าบางทีคุณปู่เขาก็แบบอาจจะแบบเอ้ยแล้วใครมาพูดอะไร ยืนพูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะทำให้แกรำคาญได้หนูก็ยืนไกลๆอาศัย ซูมภาพเอานะคะบางทีภาพอาจจะไม่ค่อยชัดหรือว่า อาจจะเบลออาจจะมัวกันหน่อยก็ต้องขออภัยนะคะพี่ๆ เพราะว่าก็ต้อง save กันเนาะ save ทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าตอนวันนี้เนี่ยน้ำมันไหลออกมาแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังไม่เยอะนะคะแต่ว่าก็เหมือนแบบ ก็ไหลออกมาแล้วแต่ยังไม่ได้อาบแก้มนะคะเหมือนกำลังจะเพิ่งเริ่มแต่ว่าอาจจะ ไหลมาวันนี้วันเดียว2 วัน 3 วันหยุดหรือว่าจะมาอีกเป็นก๊อกยาว ก็ยังบอกไม่ได้นะคะพี่ๆเราก็ต้องอัปเดตดูกันไปเรื่อยๆเนาะนะคะ วันนี้ก็มาแจ้งพี่ๆว่าเหตุใดทำไมจึง ปล่อยโซ่คุณปู่ให้ยาวกว่านี้ไม่ได้นะคะเนาะ แต่วันนี้ก็ไม่ได้สั้นนะคะคุณปู่ก็เดินมาข้างหน้าได้เดินไปข้างหลังไปนอนไปเล่นดินฝั่งข้างหลังได้นะคะพี่ๆ เพราะว่า ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ตอนเช้านี้ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะดูอารมณ์กันก่อน ดูอารมณ์กันก่อนนะคะพี่ๆเพราะว่า แบบว่า ก็ยัง เนาะ <laughs> ต้องดูกันก่อนนะคะแต่ถามว่าอาบไหมก็อาบแต่เราก็ต้องดูเวลาที่มัน เหมาะเจาะกันก่อนนะคะเวลาที่มันโอเคเนาะบางทีอาจจะได้อาบช่วงเย็นบางทีช่วงเย็นเขาอารมณ์ดีช่วงเช้าเขาอารมณ์เสียนะคะ บางทีเขาอารมณ์เสียมากเรายิ่งแต่ไปบังคับเขาไปบอกเขาให้อาบน้ำยืนนิ่งอะไรอย่างเงี้ยคนเราเนาะพี่ๆค่ะเราก็เข้าใจความรู้สึกเขาเหมือนกันนะคะ ก็ต้องดูอารมณ์เขาเนาะ เวลาเขาอารมณ์ดีๆหน่อยอะพูดกับเขาดีอาบน้ำกินหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่โอเคนะคะนี่โอเค แต่เช้านี้จะตึงๆกันหน่อยก็ต้องดูอาการไปก่อนค่ะ เราก็โชคดีที่เช้านี้ไม่ร้อนนะคะ ฟ้ามืดครึ้มดีค่ะพี่ๆเหมือนฝนจะตกเลย ใจ นี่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 คุณปู่ออกมาจากซองเนี้ยต้องระวังนะคะ เออ โอ้ดูดูดู ตาอ้วนบอกให้ถอยเขาก็ถอยค่ะวันนี้ยังคุยกันรู้เรื่องนะคะวันนี้ อันนี้พูดในส่วนของวันนี้นะคะยังคุยกันรู้เรื่องแต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ เนาะ แต่ว่าระวังนะ ซองนี้เขาเคย กระโดดออกมานะ เนี่ยค่ะต้องคือมันต้องระวังจริงๆอะค่ะพี่ๆนะนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมผูกเขายาวกว่านี้ไม่ได้ ถ้าผูกเขายาวกว่านี้ โอ้คนมาใกล้แถวนี้ไม่ได้เลยนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ต้องช่วยกันนะคะช่วยกัน ต้อง save จริงๆนะคะพี่ๆมุมน่ารักเขาก็มีมุมเราต้องระวังก็เยอะนะคะ เราก็จะไม่ประมาทเนาะไม่ประมาทเลยนะคะพี่ๆขอความเข้าใจให้คุณปู่ด้วยเนาะนะคะ โอเคเดี๋ยวยังไงน้องนิกจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะสำหรับเช้านี้คุณปู่ก็มีน้ำมันไหลออกมาแล้วค่ะ อารมณ์ก็ ตึงๆกันหน่อยค่ะตอนนี้ นะคะเนาะ เดี๋ยวตอนนี้บ้านสะอาดแล้วค่ะอัปเดตช่วงเช้านะคะวันอาทิตย์ที่10หรือ11นี่ วันที่ไม่รู้10หรือ11นะคะพี่ๆโอเค ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวเอาต้นโพให้คุณปู่ด้วย โอเคครับ มีต้นหญ้าด้วยนะคะไม่ใช่มีแต่ต้นโพนะ <laughs> โอเคครับ จ้ากินเลยค่ะคุณปู่ โอเคเนาะขนาดกินยังมองแล้วเลย <laughs> ขนาดกินยังมองแล้วเลย คุณปู่ขา หนูมาดีจ้า <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะพี่ๆให้คุณปู่เขาได้ enjoy กับการกินต้นโพน้องควานเขาก็เก็บ อึไปใส่ ต้นไม้ข้างๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณครับ